สองรอบแรกบ่เห็นเนี่ยรอบที่สองเห็น
อืม
ก็ดีอยู่ดอก
นี่บ่ที่เพิ่นสิมาอยู่
โอ้
เฒ่าอยู่ปานนั้นน่ะ เราให้เลขหลายงวดแล้วเด้
เอ้
เราว่างานเราว่างานเขาเขาก็อยู่หลังเราน่ะมัน
งวดนี้
เราออกอยู่หลังเราหัวเราก็ได้อยู่หลังเรา
ได้ดังอืม
อืม
กับยังใหม่กัน
ตอนนี้เราอยู่ไสจ้ะ
ตอนนี้เราพักอยู่ทางสว่าง
อยู่ อำ
แต่อยู่ไม่
อำเภอสว่าง
อ๋อบัดนี้
แผ่นไหน
แต่สิรอแต่สิมาอยู่นี่เท่านั้น
อืม
คันเฮ็ดคันเฮ็ด
เฮ็ดกุดแล้วเราก็สิมา
กุดแล้วเราสิมาอยู่นี่
อืม
แต่ว่าคือเนาะเพิ่นเฒ่าแล้วก็คือต้องให้เพิ่นนั่น
ไม่มาเบิ่งดูหาเพิ่นได้ตองวัดเด้ฤาษี
อยู่หันเราอยู่กับลูกกับหลานลูกหลานก็ผัดเป็นจังซี่
อ่า
ผู้ผัวไปนอนเฝ้าของอยู่หน้าผู้เมียมานอนอย่างเฝ้ายาอยู่บ้าน ก็เลยไปให้เขาแยกกันบัดนี้
อ๋อ อยากให้ลูกหลานอยู่นำกัน
เอออยากให้เขานอนอยู่นำกัน
ก็เลยเราเลยอยากมาอยู่นี่
เออเราก็เลยสิมาอยู่พี่
อืมเอาใหม่มาเบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งเอาเด้อเอาขอโชคขอลาภนะครับ
พิจารณาญาณเอา อืม
ตาดีก็ได้ตาไปก็เสีย
อันนี้
เป็น
ได้เยอะดอก
เป็นไม้ของแม่ชีแม่นบ่จ้ะ
มีบ่เห็นอยู่นี่บ่
แม่นไม้ตัวนี้มันเป็นอัน เอามาจากทั้งผู้ มันเป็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 นหวยเนาะ
ไม้
หวยโบราณ เขาเจ้าบ่มีพ้นถากไม้ตกแต่สมัยนี้ มันอยู่ในขี้ตมเลิกๆขึ้นมันเด่นขึ้นมา
อืม
เพิ่นก็เลยได้ก็แล้วมาให้
ดอนขึ้นมาวันว่าว่าแม่ของดีว่าซั่น
อืม มันเด่นขึ้นมา
อืม
ก็ให้เรียก ได้จังหวัดแล้วมันหกวันแล้วบ่ ให้มา ตามวันมาให้วันให้ในปีนี้ปีปีแรกนะ
จ้ะ
ก็มาให้ปีนี้ได้สามงวดแล้ว
โอ้
ฮอดว่าหันได้บ่นี่ยัง
ได้ก็ยังว่าได้นั่นแหละ
โอ้ได้อยู่นี่เห็นบ่ว่าหัน
เออ
เห็นอยู่นี่ล่ะติ
เออเก้าสี่
เข้าสีโอ้เอาเอาเบิ่งเบิ่ง
มันนี่แหละ
เบิ่งหา หาเทียบเป็นโชค
อืม
มา คักๆแล้วก็ให้ได้ได้ไหม
อืม
สถานที่ภูมิ
น้อยน้อยไปใช้น้อย ออกมาแม่ไปมาขวาเลยออกมาด้วย
แต่ล่ะ
ใส่ล่ะ
เป็นไงเนาะ
มามามา
พันกระดาษเนี่ยไปหยัง
เมื่อคืนนี่เต้นออกมาเนี่ย
โอ้ตี
อืม
มันอยู่นอนใช่ปะ
เห็นบ่เห็นบ่
มันไปนอนใช่บ่
ขอโชคขอลาภแน่เด้อออกมา เบิ่ง
มันจะบอกมาถ้ามาตาเป็นออกมาเลย ถ้ามันเพื่อนเจ้า
อืม
ยังมันต้องเอากันกันว่ากันว่าทำวัดเพื่อนออกมาเลย
ออกมาเบิ่งดูแม่นผู้ใดมานี่
มาทางไกลมาลำบากมายากคัก
มาขอโชคลาภมาให้
ว่ามันสิบ่เห็น
นี่เด้ ปูข้าว
เราทายออกไปเราให้ทายออกอยู่
อ๋อนี่แม่นว่าจ้ะ
เออ
เออ
หกตัวเนี่ย
หันเลย
หกตัว
หกตัวเนี่ย
คุณยายว่าหกตัว
งวดนี้บ่
เออวันนี้ละ
เอ้าไปใส่ละ
เอาเอาแต่มือใดท่าแต่มือใดจ้ะ
บอกต้องหวด
ได้สองมือ
บอกต้องหวดบอกต้องหวด
อ่ะ
ต้องงวดเลยบอกแม่
สองมือ
ต่องวด
ไปไหน
มันออกเลขออกวันที่หนึ่งสิมันมันก็มาออกได้วันที่สอง
ว่า
อุ้ย
คุณแม่ว่าให้
สามตัวอีหลีอ่ะ
ห้องก็ก็ก็ได้เนี่ยเต้นมาหาว่านี่บ่เคยเห็นเห็นข่าวมึงเนาะไหวพระอยู่
หกตัวพุ่น
อืม
นี่เขาแต่เขาไหวพระเพิ่นมาหา
ตากูเจียมไมแต่ให้สามตัวสองตัวมีงวดนี้ละให้หลาย
อืม
สามห้าบ่ว่า
ตัวสีเหลืองๆเด้อ แม่นบ่แม่
ทุกตัวดำ
ตัวมันมีตัวดำตัว
ทั้งตัวดำบ่ ตัวดำบ่
อืมเพิ่นเนาะ
แล้วแต่เพิ่นสิเห็น
เราดีใจเนาะ
อืม
ตอนทางหน้าว่ามันเห็นเลขสามบ่
มันบ่คันหอดยามมันมันยามมื้อแลง
เพิ่นนอนทางไหนบ่
จังว่าเบิ่ง
อืมตัวเฮาสิไหว้พระมันออกมาโลด
คักๆก่อนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวต้องถาถามคุณแม่อีกคุณแม่แล้วว่าหกตัว
เอาไว้พาเพิ่นออกมาแล้วก็
เต้านี่
จะถามเล่า ผู้เล่าเห็น
ส่องเบิ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมส่องเบิ่งแล้วเดี๋ยวสิถามคุณแม่เพิ่นเห็นตัวใดคุณแม่เราบอกว่าเห็นหกตัว
อืม พูดพูดบ่เป็น
เอาเราไปหา
เราไปหาตัวอยู่
สอดหาสอดบ่ได้ดอก
ฤาษีแล้วกำลังหาเนียนหน่อยเราอยู่
มาให้ตองวดติแม่
เอา กำลังสิไปหาของ
มาให้ต้องว่า
แล่น
มัน
มาให้ถือหลายเจ
ย่ำมันมาแล้ว
โดดออกมาออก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 ติเพิ่นก็เลยจับมา
นี่
มาให้โชคเด้อ
ถ่ายรูปไว้เนาะ
มีใส่บ่
เจ้าแม่ไทยเทวีมันละจ้ะ
แต่ว่าเดี๋ยวให้รับเบิ่ง
เออ
ไทยเทวี
มันบ่อยู่ติ
นี่ใส่บ่บ่เนี่ย
มันมาย่ำแรงพุ่นย่ำว่าสิสวดมนต์ไหว้พระย่ำตั้งบัดเช้าตะแลง
เพิ่นออกมาจะเพิ่นออกมาจากทางไหนนี่ฮะเจนมาเฮาเลย
กันย่ำสวดมนต์เพิ่นออก
หกตัวมี
เออ
เออย่ำสั่นมาโลด
ตัวใดแน่ล่ะเนาะนี่เนาะ
บ่เห็นดอก
บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นใส่บ่
ไม้นี่ก็เป็นไม้เอามาแต่ทั้งภูไม้โบราณไม้เก่าแก่กะ
อืม
ปีนี้ให้มาสามงวดแล้วติจ้ะ
แม่น
มันอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้
มันชี้ไปอาบน้ำมันเลยดอนขึ้นมา
มันผุดขึ้นมา
ำอ๋อ
พระเลยบอกเอาว่าแม่ของดีเจ้าของ
เอามาแล้วมารอดแรกก็ได้ถือเป๊ะสองตัว
เอา มานำงวดแรกก็ได้สองตัวเลย
อืม แต่ว่าเราเอาออกมานำเล่านี่ก็ได้สามงวดแล้วนะตั้งแต่งวดหาเจ็ดตัวละมา
สามงวด
อืม
แล้วติจ้ะสำหรับปีนี้เนาะ
ทีนี้สามเจ็ดมากับยังรอบต่อมาก็มันยังล่ะ
ออกมาได้ก็ไปตรงกับเหล็กดังเขาบอก
แปด
อืม
ตรงก็เลขดัง
เขาก็ว่าแตเหล็กดังเหล็กดังได้เหล็กปูสีมาซั่นดอก
แปดเก้าก็มาหาก็มาหาเก้าแต่ว่ารอบมันก็มาเอาอยู่นี่ครับอยู่หันแล้วก็เพิ่งเข้ากัน
อืม
นอกผู้เอาไปเราไปโพดออกไป
ก็เลยได้หาหนึ่ง มันก็
อืม
ต้องออกไปตัวสีตัวแดงไม่เป็นอันเดียวกัน
รอบบางหัน ก็เลยมาเอาอยู่นี่อีก
อืม
กับแม่ซี่มันมันออกอยู่หลังแม่ซี่ก็ได้ขึ้นมาใส่กัน
เห็นบ่เห็นตัวใด
บ่เห็น
ท่านเห็นบ่
เบิ่งดู
ตาส่องกับไม้จั่งซี้บ่เห็นแล้ว แต่ว่าตรงนี้คือจั่งเลขห้า
อืม
เอาเบิ่งหน้าเบิ่ง
มาทาแป้งได้บ่
ได้
เอารูปรูปรูปเอาขอโชคลาภแม่เด้องวดวันที่สิบหกธันวาคม
เออ
ให้ได้โชคใส่ปีใหม่แน
แม่เจ้ามันกับไผ่ใส่บุญนี่
่
เมียเพิ่นว่าให้อธิษฐานบ่ต้อง
ได้
บ่
คนอธิษฐาน
พอได้
อืม
อธิษฐานติ
อธิษฐาน
อืมทางจิตหรอก
ได้มาร่วมสร้างกุฏิให้แม่ชีแม่นบ่จ้า
อืม
แม่นเพิ่นจะได้กุดกับเพิ่นจะได้นาค
อยากได้กุด
เพิ่นจะได้นาคเก้าเสียนตัวใหญ่ว่าซั่น
อืม
มันก็เป็นหน้ากับมัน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 ยากไปดอก มันเถือกอยู่แต่ว่าก็เจ้าแต่ถามน้อย
ค่ะ
มามันบ่มีเจ้ามือซื้อ
ครับ
เจ้ามือใหญ่บ่ได้ซื้อให้จักเที่ย
ครับ
ซุ่มเขาได้หลายเขาเขาได้น้ำทางเขาเลยบ่นั่น
อืม
บางวดหนึ่ง
อืม แล้วก็มารอบรอบวังนี้รอบวังกันตามมาเลย
อืม ค่ะ
ทางบ้านดุงเฮาเพิ่นละมาก็จะมาเบิ่ง
ได้จากอยู่ไม้
เออ
นี่ล่ะติไม้อันนี้ได้มาแต่จั่งไหนกว่าจ้า
ได้จากไม้ ได้มาแต่ทั้งผู้แม่ที่มันไปอาบน้ำไปวัดไปก็ไปอยู่วัด
ปกติแล้วเป็นเมื่อกี้แล้วอยู่ในวัด
ไปอยู่วัดอ่าเห็นว่างานไปที่พักสงฆ์เนาะ
ค่ะ
ทั้งผู้บ้านนี้มันมีลำคลองกำลังก็เจ้าไปอาบน้ำผู้ใดก็ไปอาบผู้ใดก็ไปอาบมันก็จักเป็นในบอกเจ้าบ่ได้ลงน้ำดอกมันพุดขึ้นมาเลย
อืม
อืม
ฟ้องขึ้นมาเลยนะฟูขึ้นมาเพิ่นตื่นมัน
โอ
สิแล่นหนี้ไปแล้วมัน้ว่า <laughs> หยังไงเพิ่น
อืม
ที่ที่แรกตื่นติ
อยู่ดีๆก็พุดขึ้นมาจากน้ำ
เออ เออ
อืม
อันนี้พระก็เลยบอกว่าเอาไม่เที่ยวไปน้ำแม่ว่าซั่นเอาไม้ตกตอนนั้นเพิ่นเป็นผู้หญิงผมขาวผู้หญิง
โอ้อยู่
จึงเห็นเห็นเห็น
นี่บ่ค่ะ อยู่ในไม้นี่
เออ เพิ่นเฮ็ดให้เห็น
เป็นผู้หญิงห่มขาว
อืมแต่ว่าก็เจ้ามาขอก็ได้
เห็นบ่ น่าเห็นเลขบ่
หลายงวดจะมาอยู่นั่นจะมาอยู่นี่เพิ่นก็ได้สี่งวด
จังว่าเล่งอยู่ เอาเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาอยู่นี่
เห็นตัวใดก็คอมเมนต์ซอยกันใต้คลิป ถ้าเผื่อว่ามีโชคลาภดวงดี ตาดีสิ้นมี ต่างคนก็สิต่างเห็นบ่คือกันดอก
อืม
คันภูมิเพิ่นมีโชคเพิ่นก็สิเห็นแจ้งจังป้างออกโลด
มันก็ ซุ่มเขาเจ้ามาเพิ่นก็เลขหกตัวนั่นล่ะว่าซั่นอันอยู่ในในเขียนค่ะ
อยู่ในหินข้างนี่ติ
แต่ว่านี่มันเห็นแต่สามตัวสองตัว
ในเขียนขาดดิ บ่
อืม
บอกแน่เป็นหยังเห็นตัวใดบ่คุณแม่
เพิ่นให้เพิ่นบ่ให้เบิ่งนำหมู่
เต้ให้เบิ่งเอาไผเอามันติ
ให้เบิ่งเอาไผเอามัน
อืม
ก็เจ้ามาก็เห็นหาคนก็เห็นนำกันเห็นเดียวกันหาคนก็เห็นคนละ
ให้ซุมเขาเจ้าผู้ใดอยากได้เขาเจ้าเบิ่งเอา
ค่ะ
ตัวเด้แล้วก็เอาไปประกอบกันนะไปเห็นตัวใดก็ประกอบกันมันก็ได้ดอก
แต่ว่าเห็นบ่คือกันดอก
อืม
บุญไผบุญมัน
บุญไผบุญมั่นค่ะท่านผู้ชม
หาคนก็ได้สามตัวหาคนก็ได้สองตัวอย่างนี้นะ
อืม
ฤาษีละวานะคะ
อืมเรียกยังบ่ทีอยู่ดอก
อย่างอยู่สี่
ยั่งอยู่ซี่ติ
ย่างซี่อยู่ติ
อืม ยังที่อยู่ดอก
เลขยั่งซี่
อืม
ให้ว่าหลักซี่
แม่น
ซี่ยังย่าง
ได้ซี่มาแล้ว
อืม
เอาเบิ่งดู
ได้อยู่ดอก
เป็นหยัง
บางหันก็ให้เขาเจ้าไปเพิ่นก็ถูกข้างในหมดมันเลยไปออกซั่น
ถือห้าน้อย
ก็พัดไปพุ่นมาวะออกออกเลขเล่าออกไปข้างในนะทางว่านกันว่านมันก่อนนั่น
อืม
บ่เห็น
บอกเขาเจ้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดออกของ
ค่ะได้ซี่
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อค่ะ
ข้างในเจ้ยนะ หา
อืม
แต่คือบ่เห็นดอก
มันเป็นจังได มันก็จะไกลกันอยู่ซั่นดอก
เป็น เป็นล่างๆอยู่ แต่ว่ากับ
ล่างตัวใด
ล่างๆเลขห้า
เนาะ
อืม
เห็นก็เห็นได้แต่เลขห้าแต่ว่า
เลขห้าเอาซี่ใส่บ่
ศูนย์ตัวกันหา
อืม
ฮะ
ยากแล้วก็เอาศูนย์ใส่หาตัว
เอาก็ฤาษีเลาว่า
ว่า
อืม
สี่มาสี่ยั่งเนาะ
เราว่าซี่
หาซี่บ่
ก็ว่ามันสี่หา
อืม
สี่ห้า
แม่นบ่
อืมคิดว่านะ
น่ะเห็นว่า
นั่น
สี่หาเอา
<laughs>
เอา
ว่ามันอยู่ดิเราจะมา
เราตามคำฤาษีเพิ่นเหรอเนาะ
เราก็ว่าสี่ห้า
อืมเราว่าสี่หาเขาก็เอาสี่หาแล้วเนาะ
เพราะว่าเราเห็นนี่เห็นเลขห้า
เห็นเลขห้าไหม
แล้วว่าสี่ยังกับสี่ห้าก็คือนะคะ
เรา ฤาษีเราว่าสี่สี่อย่างเขาก็เอาใส่กันกับตัวที่ฤาษีเพิ่นบอกนี่แหล้ว
ตัวที่เห็นนี่เลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เจ้าสัวกันอยู่ว่าว่าสิมาเลขอ้ายกับน้องว่าซั่น
สี่ห้าล้วนแล้ว
เลขเลขอ้ายน้องติจ้า
บ่ เลขอ้ายน้องก็สี่ห้านี่ล้วนแล้ว
ก็สี่ห้านี่ล่ะ
อืม
พี่กับน้อง
สี่
สี่ห้า
โอ้
หานารุ่นอยู่
บ่บ่ได้ค่อยเฮ็ด
สมเขามายากนะเด้อปู่เอ้ย
น้ำตาเทียน บ่ค่อยได้เฮ็ด
อืม
เขามาลงอยู่สองชั่วโมง
แต่ว่าก็
บ่ลงดอกว่าลง
บ่ค่อยได้เฮ็ด
เพราะว่าน้าว่าคันบ่แม่นบานนี้ก็สิเมียติ
ค่ะ อืม
ว่าสิเมียก็พันได้มาฮอดเซอติ
ค่อยแจ้งว่าติ
แกล้งว่าอีหลีดิเป็นความบังเอิญยังว่าเอ้าหม้องนี้เฮาบ่ทึกเฮาข้ามได้ไหมเฮาคือบ่เลี้ยวจักเที่ยน่ะ
ค่อยเก็บ ค่ะท่านผู้ชมปู่ฤาษีเพิ่นกะเอาแผ่นไม้ของแม่ชีที่เพิ่นได้มาจากภูนะคะ เพิ่นกะเอามาให้แอดกับน้ารัตมณี Channel เบิ่งตัวเลขนะคะ ให้เบิ่งเพิ่นก็บอกให้เบิ่งดีๆเนาะค่ะ แอดกับน้าเฮฮากับน้ารัตมณีเบิ่งแล้วกะเห็นแต่เลขห้าตัวเดียวนะคะ ปู่ฤาษีเพิ่นก็เลยบอกว่าสี่ยังอยู่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกสี่ห้าล่ะค่ะท่านผู้ชมสี่ห้าห้าสี่ล่ะค่ะ แอดกะจะนำตัวเลขสี่ห้าห้าสี่มานำเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางนะคะ และทางช่องกับบ่ได้สนับสนุนหรือว่ามอมเมาชักชวนให้ท่านผู้ชมมาเล่นการพนันนะคะท่านผู้ชมกะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ถ้ามักถ้าชอบก็จั่งค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ